เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงิน นอกจากเรื่องของส่วนตัวแล้วก็จะนำเงินไปลงทุนเพื่อใช้จ่ายในบางสิ่งบางอย่างอีกด้วย เรื่องของการงานมีเรื่องให้คุณเครียด มีเรื่องให้คุณคิดจะจัดการอะไรตอนนี้ปวดหัวไปหมดเลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างมีพลังบวกให้กัน เลยช่วยเหลือกันได้ในทุกๆเรื่อง ส่วนคนโสดตอนนี้รอคอยความรักอยู่เมื่อไหร่จะมาสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันจันทร์ตอนนี้ ความรวยของคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมขอให้คุณตั้งใจของการงานแนวโน้มจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องทำด้วยมือสองข้างของตัวคุณเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเหตุบางอย่างที่จะทำให้คุณทั้งสองคนทะเลาะกันบ่อยครั้ง แต่สุดท้ายก็สามารถเคลียร์กันได้ส่วนคนโสดไม่มีวี่แววว่าจะได้สละโสดเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินคนเกิดวันอังคารตอนนี้มีรายได้เข้ามามาก และมีรายจ่ายมากเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานบางสิ่งบางอย่างยังไม่ลงตัวจะติดติดขัดขัดบ้าง แต่สุดท้ายก็สามารถคลี่คลายได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีแววจะคบหากันไปอีกนานแสนนาน ส่วนคนโสดรักจริงวันแต่ง ตอนนี้ก็ต้องรออีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินจะทำธุรกิจค้าขายก็ได้ผลกำไรดียอดขายตอนนี้พุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนเรื่องของการงานการงานของคุณคุณจะกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแซงโค้งผลงานของคุณออกมาดีเลิศเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีเรื่องที่ขัดข้องใจกันบ้าง แต่ก็ไม่หายไปไหนกลับมามุ้งมิ้งอีกครั้ง ส่วนคนโสดตอนนี้ถึงแม้จะไม่มีใครอยู่ข้างกายแต่ก็ไม่เคยอ้างว้างเลย เพราะมีงานทำตลอดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน คนเกิดวันพฤหัสไม่ว่าจะทำอะไรในตอนนี้งานประจำทำธุรกิจงานฟรีแลนซ์อะไรก็ตามมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเรื่องของการงานช่วงนี้งานอะไรที่คุณทำอยู่อย่ากังวลเลย ถึงแม้จะมีขวากหนามแค่ไหนสุดท้ายคุณก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีคอยสนับสนุนกันทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ส่วนคนโสดใครก็ได้เข้ามาในชีวิตจะได้หายเหงาสักทีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินระยะนี้ต้องออกแรงหน่อยเหนื่อยหน่อย ต้องสู้ถึงจะชนะ เรื่องของการงานตอนนี้บางครั้งยืมจมูกคนอื่นหายใจตลอด เป็นไปได้ว่าความหวังของคุณทุกอย่างจะต้องสู้ก่อนที่จะชนะ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีคบหาดูใจกันแบบจริงจังคนนี้แหละ จะฝากชีวิตไว้ ส่วนคนโสดเตรียมตัวเอาไว้ได้เลย เพราะจะมีคนของหัวใจเข้ามาดูแล สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินตอนนี้เรื่องของการเงินไม่ใช่ปัญหาพอได้มาก็ต้องจ่ายไปค่าใช้จ่ายของคุณมากเลยทีเดียว เรื่องของการงานอยากก้าวหน้าในหน้าที่การงานอยากสมหวังอยากขยับขยายปรับตำแหน่งหน้าที่การงานตามที่คุณตั้งใจเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์ดี ทุกอย่างไปได้สวย ต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดตอนนี้ช่วงเวลาดีๆจะเข้ามาแล้ว คุณจะได้เจอรักแท้ในเร็ววันนี้ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ